ข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 23 มีนาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ มาเร็วไปเร็ว รวมพล 10 แข้งพรีเมียร์ลีกโด่งดังแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้น โดยมันใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วันนะฮะในการทำประตู และก็ประตูนี้จะทำให้คุณชนะการแข่งขัน เชื่อว่าผู้จัดการทีมไม่ว่าคนไหนคงจะบอกกับนักเตะของพวกเขาแบบนี้ โชคร้ายที่นักเตะบางคนไม่สามารถรักษาฟอร์มการยิงประตูให้สม่ำเสมอไปได้ บางคนมาอย่างรวดเร็ว และไปอย่างรวดเร็ว จากตัวความหวังกลายเป็นการสร้างความผิดหวัง แต่พวกเขาเหล่านี้ก็ยังทำให้แฟนบอลมีความสุขได้ แม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้นก็ตามนะฮะ เรามาดูท็อป 10 ของผู้เล่นพรีเมียร์ลีกที่ดังเปรี้ยงป้างแค่ฤดูกาลเดียวแล้วก็ดับกันดีกว่าครับ เริ่มจากคนที่ 1 กันเลยโรเก้ ซานตาครุส เริ่มด้วยดาวเตะปารากวัยถล่มตาข่ายนะให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ถึง 19 ประตู ในฤดูกาล 2007 ถึง 2008 อย่างไรก็ตามซีซั่นถัดมาเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังนะฮะด้วยการยิงไปแค่ 4 ประตู ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีข่าวลือหนาหูกับแมนซิตี้มาโดยตลอดจนกระทั่งเจ้าตัวได้ย้ายสมใจแต่พอย้ายมาเรือใบสีฟ้า เขาก็ลงเล่นน้อยครั้งเนื่องจากการบาดเจ็บเป็นส่วนใหญ่ จนถูกปล่อยยืมตัวให้หลายทีม ตอนนี้เจ้าตัวยังไม่แขวนสตั๊ดสโมสรในปัจจุบันของเขาคือทีมในลีกบ้านเกิดอย่างโอลิมปิกอส คนต่อมาคนที่ 2 อาเมียนซากิ กองหน้าชาวอียิปต์เคยถูกวีแกนยืมตัวมาใช้งานนะฮะในลีกบ้านเกิดอย่างชามาเรตและสอยตาข่าย 5 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 6 เกมแรก หลังจากนั้นเขาก็สร้างชื่อด้วยการตีลังกายิงสุดสวยที่แอนฟิลด์ทว่าเมื่ออียิปต์เรียกตัวไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเขาปฏิเสธที่จะกลับมายังวีแกนนะฮะถึงขนาดกุนซือสตีฟบูธใช้คำว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ ทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับโค้ชแตกหักกัน หลังจากนั้นก็มีโอกาสยืมตัวไปฮัลซิตี้แต่ก็ไม่ได้ถูกใช้ซื้อขาด เขาก็กลายเป็นนักเตะพเนจรก่อนจะแขวนสตั๊ดไปในปี 2015 กับทีมในลีกอาหรับนั่นเอง คนต่อมาแอนดี้ จอห์นสัน ตำนานของทีมคริสตัลพาเลซนะฮะซึ่งยิงประตูมากถึง 21 ลูกในซีซั่น 2004-2005 โดยฤดูกาลนั้นมีแค่เธียร์รี่ อองรีที่ยิงประตูมากกว่าเขา แม้ว่าผลงานจะดีแต่พาเลซก็ไม่สามารถอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ จึงต้องตกชั้นไป หลังจากนั้นเจ้าตัวก็กลับไปค้าแข้งกับเอเวอร์ตัน ฟูแล่ม ควีนส์ปาร์ค และกลับมายังพาเลซในปี 2016 ก่อนจะแขวนสตั๊ดไปนั่นเองครับ ต่อมาคนที่ 4 มิชู พูดถึงชื่อนี้เชื่อเลยว่าแฟนบอลน่าจะรู้จักกันโดยดี เขาโด่งดังมากกับสวอนซีในฤดูกาล 2012 ถึง 2013 หลังจากถลุงตาข่ายถึง 18 ประตูในลีก ทว่าในฤดูกาลถัดมาเขาก็เจอกับอาการบาดเจ็บตลอดทั้งซีซั่นนะฮะ จนยิงแค่ 2 ประตูเท่านั้น หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ถูกปล่อยยืมไปอยู่กับนาโปลี ก่อนจะกลับบ้านเกิดไปค้าแข้งในลีกเชกุนดาเบ และแขวนสตั๊ดกับทีมเรอัลโอเบียโดในปี 2017 นั่นเอง คนต่อมา มาคัส จวส ตำนานของอิสวิททาวน์นะฮะซึ่งมีส่วนช่วยให้ทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการซัดไปทั้งหมด 19 ประตู เป็นรองดาวซัลโวในฤดูกาล 2000 ถึง 2001 แต่โชคร้ายนะฮะที่ไม่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ ทว่าผลงานสุดยอดของเขาช่วยให้อิปสวิชนะฮะไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการจบอันดับที่ 5 จนฤดูกาลถัดมาเขาฟอร์มตกหลังยิงได้แค่ 6 ประตู และก็อิปสวิชต้องตกชั้นไป หลังจากนั้นเขาก็ย้ายทีมไปเล่นในลีกอังกฤษหลายทีมก่อนจะมาแขวนสตั๊ดที่ Exeter City ในปี 2011 นั่นเองครับ คนต่อมา ปาปิส ซิเซ่ คู่หูถล่มตาข่ายของเดมบาบ้านะฮะซึ่งสร้างชื่อมากมายในปี 2012 เขาย้ายมาอยู่กับนิวคาสเซิลในเดือนมกราคมปีนั้น และระเบิดฟอร์มถลุงตาข่ายถึง 9 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์และเมื่อเปิดฤดูกาลให้ปี 2012 ถึง 2013 เขาก็ยิงประตูไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นทว่าหลังจากนั้นฟอร์มของเขาก็ดรอปหายอีกฤดูกาลก่อนเจ้าตัวจะย้ายไปค้าแข้งยังลีกจีน และย้ายกลับมาอยู่ในยุโรปกับอารัญญาสเปอร์นั่นเองครับ คนต่อมานะฮะคนที่ 7 อาซาโมอา กียาน ตอนนั้นคงไม่มีใครคิดว่าซันเดอร์แลนด์นั้นจะสามารถเซ็นสัญญาหนึ่งในนักเตะฟอร์มเยี่ยมในฟุตบอลโลก 2010 แต่พวกเขาก็ทำได้นะฮะ และกองหน้าชาวกาน่าคนนี้ก็ตอบแทนค่าตัวด้วยการยิง 10 ประตู จ่ายอีก 5 แอสซิสต์ในฤดูกาล 2010 ถึง 2011 ทว่าในช่วงต้นฤดูกาลใหม่นั้นเขาตัดสินใจย้ายยืมตัวไปยัง LI นะฮะ ใน UAE เนื่องด้วยค่าเหนื่อยมหาศาล และเซ็นสัญญาถาวรในฤดูกาลถัดมาหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไปค้าแข่งกับเซี่ยงไฮ้ SIPG และกลับมายังยุโรปกับเคสริปเปอร์ ก่อนย้ายไป North East United นะฮะในลีกอินเดียในปัจจุบันนั่นเอง ข้อต่อมาเบนนี่ แมคคาชี นักเตะแอฟริกาใต้ที่โชว์ฟอร์มสุดโหดด้วยการพาสปอร์โตนะฮะคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกและเป็นดาวซัลโวของลีกโปรตุเกส 20 ประตู ก่อนจะย้ายมาลุยพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางแบ็กเบิร์นโรเวนพร้อมกับสอยตะข่ายไปถึง 18 ประตู เป็นรองดาวซัลโวฤดูกาล 2006 ถึง 2007 ทว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่สามารถรักษาฟอร์มแบบฤดูกาลแรกได้นะฮะไม่ว่าจะกับทั้งแบ็กเบิร์นเวสต์แฮมหรือออเรนโดไพเรตนะฮะทีมในแอฟริกาใต้ก่อนจะผันตัวมาเป็นกุนซือและเมื่อปลายปีที่แล้วเขาเพิ่งถูกปลดจากการเป็นกุนซือทีมแคปทาวน์หลังจากพาทีมชนะแค่ 2 จากทั้งหมด 18 เกมนั่นเอง คนต่อมาคนที่ 9 ไมเคิล ริเกตนะฮะเป็นกำลังสำคัญยิงมา 24 ประตูในการพาโบตันกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2001 ถึง 2002 เขาก็ต่อยอดด้วยการซัดไป 13 ประตูในลีก ทว่าหลังจากนั้นเจ้าตัวก็รักษาฟอร์มเก่งไม่ได้อีกนะฮะแล้วก็ย้ายไปหลายทีมมากในเกาะอังกฤษก่อนจะค้าแข้งทีมสุดท้ายกับทรานเมียโรเวอร์ในปี 2009 ถึง 2010 นั่นเอง และคนสุดท้ายนะผมคนที่ 10 เบนจานี่ โดยแข้งซิมบับเวคนนี้เริ่มโชว์ฟอร์มสุดยอดในฤดูกาล 2007-2008 ด้วยการยิงไป 15 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์กับทีมพอร์ตมัธ ทำให้แมนซิตี้นั้นต้องรีบสอยเข้ามาร่วมทัพทว่าเขาเจอปัญหาการบาดเจ็บจนปีแรกกับแมนซิตี้ยังยิงได้แค่ประตูเดียวหลังจากนั้นเขาก็ต้องย้ายจากทีมไปและค้าแข่งกับหลายทีมในลีกอังกฤษจนมาแขวนสตั๊ดกับบิสเวตวิชทีมในลีกแอฟริกาใต้นั่นเองครับนะฮะนี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมนอกลู่กันซะหน่อยเพราะว่าฟังแต่แมนยูมามากแล้วเรามาดู 10 ขุนพลแข้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะที่โด่งดังเพียงแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้นและก็ดับวูบหายไปกับตาและก็ไร้ชื่อไปในที่สุดนะครับ ก็อาจจะมีใครหลายๆคนนะฮะที่ทางแฟนๆของเรานะครับผมรู้จักกันเป็นอย่างดี ก็ถือว่าพวกเขามาไวไปไวเคมไวก็แล้วกันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ แมนยูตาลุกวาวคูลิบาลีเปิดทางย้ายทีมนาโปลีตั้งค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยงานนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจมีตาลุกวาวหลังมีข่าวคาลิดูคูลิบาลีกองหลังเป้าหมายของพวกเขาเปิดทางย้ายทีมพร้อมเผยค่าตัวล่าสุด สำนักงานข่าวต่างประเทศรายงานมาว่าคาลิดูคูลิบาลีนะครับยอดกองหลังทีมชาติเซเนกัลของนาโปลีสโมสรดังแห่งศึกเกาโชสราตูรีพร้อมจะพิจารณาย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคูลิบาลีวัย 28 ปีคนนี้เหลือสัญญากับนาโปลีจนถึงจบฤดูกาล 2022 ถึง 2023 แต่เขาก็ตกเป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรใหญ่ในทวีปยุโรปโดยเฉพาะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองหลังคนใหม่มาจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังกัปตันทีมนั่นเอง โดยซึ่งมีรายงานข่าวล่าสุดจากทางอิตาลีนะครับผมระบุว่าคูลิบาลีนั้นมีการพูดคุยทางโทรศัพท์กับออเรลิโอ เด ลอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีและบอกว่าเขาพร้อมจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้ามีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามาโดยตามรายงานข่าวระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะต้องยื่นข้อเสนอทบสถิติโลกกองหลังที่ 86.5 ล้านปอนด์หากหวังเซ็นสัญญากับคูลิบาลีคนนี้ เอานะผมเป็นว่างานนี้จะโดนโกงค่าตัวกันอีกแล้วนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าโซชาจะเอาจริงแท้แน่นอนไหม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชื่อนะบันดีไหมตำนานหงส่งสารถึงเคนแบบนี้หลังมีข่าวแมนยูจ้องฉกไปร่วมทีม โดยจอห์นบานตำนานปีกพระกาฬนะครับของลิเวอร์พูลยอดทีมแห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษส่งสารถึงแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์หลังมีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเอง โดยจอห์นบานกระทุ้งให้หาแฮร์รี่เคนนะครับอย่าคิดถึงเรื่องการย้ายออกจากทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เด็ดขาดท่ามกลางข่าวลือที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจที่เซ็นสัญญาดาวยิงรายนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกองหน้าทีมชาติอังกฤษคนนี้ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่น่าผิดหวังในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาหลังจากต้องจบฤดูกาลอย่างรวดเร็วเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บต้นขาเมื่อช่วงปีใหม่นะฮะและมีรายงานมาว่ากัปตันทีมชาติอังกฤษคนนี้กำลังพิจารณาถึงอนาคตของเขาหลังจากที่สโมสรพลาดหวังในถ้วยแชมป์ต่างๆไปอีกหนึ่งฤดูกาล โดยปีศาจแดงเคยพยายามตื้อเคนอย่างหนักในยุคของกุนซือหลุยส์ฟันกาลเมื่อปี 2015 แต่ปรากฏว่ากองหน้าวัย 26 ปีคนนี้ตัดสินใจอยู่กับทีมสเปอร์ต่อเพราะเขารู้สึกว่าความสำเร็จของทีมนั้นอยู่ไม่ไกลภายใต้การคุมทีมของมาริซิโอ โปเชติโนแต่เคนกลับเชื่อมั่นน้อยลงหลังโชเซ่ มูรินโญ่เข้ามาเสียบแทนที่นะฮะอย่างไรก็ตามตำนานของอังกฤษและก็ลิเวอร์พูลอย่างบรานนั้นก็หวังที่จะเห็นเคนต่อสู้เพื่อการคว้าแชมป์ที่สเปอร์ต่อในฤดูกาลหน้าโดยเปรียบเทียบสถานการณ์ของเขากับไบรอัน ร็อบสันในช่วงยุคต้นปี 1990 นั่นเอง โดยเขาก็จะบอกว่าแฮร์รี่เคนเหรอไม่ควรคาดหวังที่จะออกจากทีมนะถ้าเขารักสเปอร์และเป็นแฟนคลับของสโมสร ถ้านักเตะทุกคนอยากจะออกจากสโมสรพวกเขาเพื่อคว้าแชมป์ผู้เล่นทุกคนก็ไปบาร์เซโลนาดีกว่าไหมหรือเรอัลมาดริดหรือแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลและคุณจะไม่มีใครเล่นที่นี่อีกเลย คุณรู้ว่าคุณเป็นแฟนท็อตแนมฮอตสเปอร์ของจริงคุณต้องการเล่นให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ดังนั้นการอยู่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์และพยายามช่วยพวกเขาให้คว้าแชมป์ซึ่งคล้ายกันกับไบรอัน ร็อบสันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งตอนนั้นเขาก็เป็นกัปตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อังกฤษในเวลานั้นในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังทำได้ไม่ดีเขาก็สามารถย้ายไปอย่างง่ายๆเช่นกัน แต่เขาคิดว่าฉันจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและช่วยพวกเขาคว้าแชมป์ให้จงได้ โดยบรานนั้นเปลี่ยนความสนใจจากสเปอร์มาเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยบอกกับนักอมโอเล่ กุนนาร์ โซลชาให้ขายปอล ป๊อกบาเพราะเขารู้สึกว่ากองกลางที่ไม่แฮปปี้กับทีมรายนี้ได้สร้างสถานการณ์ที่เป็นพิษให้กับสโมสร คุณต้องไม่มีผู้เล่นที่ไม่มีความสุขที่สโมสรฟุตบอลคุณจะทำให้พวกเขารู้สึกว่าสำคัญกว่าสโมสรและแฟนๆไม่ได้ มันเป็นแนวคิดที่ไร้สาระที่คุณต้องทำให้ผู้เล่นมีความสุขผู้เล่นควรจะต้องทำให้ผู้จัดการและก็แฟนๆมีความสุขและถ้าคุณทำไม่ได้เขาก็ต้องออกไปแล้ว สถานการณ์ทั้งหมดนี้ที่แมนยูจากภายนอกดูเหมือนว่าเขามีอำนาจมากที่สโมสรซึ่งทำให้ทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเขาสถานการณ์แบบนี้มันเป็นพิษร้ายแรงมากภายในสโมสรเลยนะเขาควรจะออกไปจากสโมสรซะ นี่นะผมก็เป็นคำพูดของจอห์นบรานนะฮะที่เขาได้บอกถึงแฮร์รี่เคนและเขาก็บอกถึงตัวปอล ป๊อกบากันด้วยนะฮะว่าควรจะทำยังไงกับเขาทั้งสองคนนั้นดี และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ